ช่องวันสามสิบเอ็ดร่อนแถลงด่วนปมป้อง ณวัฒน์กับ The icon Group ล่าสุดในวันนี้ได้ออกมาชี้แจงหลังพระเอกหนุ่มป้อง ณวัฒน์โดนโยงปมร้อน The icon Group โดยแถลงการดังกล่าวเผยว่า จากกรณีที่กำลังเป็นกระแสข่าว ที่มีการกล่าวถึงป้อง ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ ซึ่งเป็นนักแสดงในสังกัดช่องวันสามสิบเอ็ด ว่าเกี่ยวข้องกับบริษัท The icon Group นั้น ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ขอชี้แจงว่าป้อง ณวัฒน์ได้เคยทำสัญญาเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งก็คือผลิตภัณฑ์วิตามินซี เพียงอย่างเดียวและสัญญาได้หมดลงแล้ว โดยในสัญญาได้มีการระบุขอบข่ายงานไว้อย่างชัดเจน ซึ่งป้อง ณวัฒน์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์หรือการขายใดๆของบริษัท โดยก่อนรับงานทุกครั้ง โดยเฉพาะพรีเซนเตอร์ป้อง ณวัฒน์นั้นได้มีการตรวจสอบตัวผลิตภัณฑ์ทั้งในแง่ของคุณภาพ มาตรฐานและความถูกต้องในการอนุญาต รวมถึงใบรับรองต่างๆ ที่ผลิตภัณฑ์นั้นควรจะมีตามข้อมูลที่สามารถจะตรวจสอบได้ และได้เน้นย้ำถึงลักษณะรูปแบบงาน ตลอดจนเนื้อหาของงานที่จะต้องไม่เป็นการขัดต่อกฎหมาย หรือไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชน หรือไม่เป็นการกระทำละเมิดให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย ซึ่งที่ผ่านมาแม้ป้อง ณวัฒน์จะใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่แล้ว แต่เมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เจ้าตัวได้ตระหนักถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น รวมถึงรู้สึกเสียใจ และมีความห่วงใยต่อผู้ที่รับผลกระทบจากเรื่องราวในครั้งนี้ทุกท่านโดยป้อง ณวัฒน์พร้อมชี้แจงและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการให้ข้อมูลต่างๆทุกประการ เพื่อประโยชน์ต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่และประชาชนต่อไป เร็วๆนี้คงได้เห็นป้อง ณวัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์แน่นอนเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ